ไม่พอเหรอ
พอพี่พอ
ได้ไหมซ้อนไหล่
อันนี้จะบังอินไปปะ
เด็กๆกับพี่น้ำตาลกับพี่ฟิล์มอยู่ข้างหน้านิดนึงแล้วให้พี่ผู้ชายเขาแทรกเข้า พี่กิ่งครับพี่เกส
สลับได้ไหม
ขยับตัวนิดนึงได้ไหม
โทษนะครับโทษนะครับ
ได้ไหมคะทุกท่าน
หนึ่งสอง
โอเคไหมคะโอเค
โทษนะครับ เศร้า
ประมาณนี้ได้ไหมครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
หรือสามที่ราชมังไหมที่จะกว้างกว่านี้หน่อยเอาไหม
อยู่ดี
อยากได้แบบไหนบอกเองมาเลยดิ
โอเคโอเคขอโทษครับ
เราไปอยู่คู่เรา พี่เกสพี่เกส
เขียนออกมานี้
อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา
คู่อยู่นี่
อยู่ก่อนเดี๋ยวเขาเดินเดี๋ยวเขาเดินนะคะ
ไม่ก็มีอินไปที่เขาก่อนไง
แป๊บนึงนะคะ
โอเคโอเคช่วยได้พี่เคยตื่นเต้นมาก่อน INFP ตื่นเต้นทั้งนั้นแต่ตอนนี้ INFP พัฒนาแล้ว
ยินดีด้วยค่ะ
ได้เลยเราไปเดี๋ยวพี่จะสอน
โอเคนะครับโอเคนะครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
เริ่มจากผู้หญิงก่อนว่าเป็นยังไงบ้างกับแฟชั่นที่เราสะพายอยู่
ค่ะก็ตื่นเต้นมาก ๆ จริง ๆ น้ำตาลอ่ะ ไปหาซื้อตั้งแต่ที่ฮงแดแล้วแต่ไม่มีแต่ว่าตอนนี้นะคะมีที่สยาม Discovery แล้วนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนมาช้อปปิ้งกันเยอะๆค่ะ
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานเปิดตัวค่ะที่นี่นะคะ
ความดีใจมาที่ในที่สุดก็ไม่ต้องไปถึง แล้ว
ดีใจมากมีที่แบบ Bangkok Thailand ของเราแล้ว แล้วเป็นรุ่นฮิตวันนี้ดีใจมากรุ่นโพอิงสี silver มาอยู่ในป่าน้ำตาลแล้วค่ะ
ชอบความประทับใจของเรา อ่ะถัดมาอ่ะเอาใครก่อน
ใครก็ได้ครับ
นั่นน่ะ
อันนั้น
รวมมาก็มาก่อน
หนูเป็นไรลูก
สวัสดีครับ
เออ
เอาคู่เราขึ้นมาด้วยค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างกับงานวันนี้กับกระเป๋า
บอกวางยาลูกคน
เป็นไร
ไม่โอดีมากเพราะว่าจะบอกว่าแต่ก่อนอ่ะที่กระเป๋าคารินพิษใหม่ๆอ่ะเราก็จะติดภาพว่าเป็นกระเป๋าผู้หญิง และเห็นผู้หญิงจะแบบใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่พอวันนี้ได้มามันเป็นกระเป๋ายูนิเซ็กซ์นะแล้วยิ่งแบบมันเป็นกระเป๋าที่ใช้ง่าย น้ำหนักเบา แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีมันแบบ match ได้กับแทบทุกลุคเลย
แล้วมันสามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์
ใช่
อย่างรุ่นของน้ำตาลอย่างเงี้ย น้ำนะครับ
ใช่
นี่อย่างนี้กันน้ำ
ไม่อย่างที่บอกไปบางวันเราแต่งตัวแบบแค่เสื้อยืดขาวอะไรเงี้ยเอาเนี้ยใส่ก็น่ารักแล้ว
match ได้ง่ายด้วย
ใช่แล้วดีใจมากที่วันนี้แบบมาหาซื้อได้ง่ายๆแล้วไม่ต้องแบบไป pre ไปเพลออะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ก็แล้วยิ่งมีเขาเรียกว่าอะไรนะรุ่นที่ทำกับ anniversary กับทาง
ไม่
เป็นใช่ไหมครับรุ่นพิเศษที่ใช่
รุ่น anniversary
1 ปีที่มาเปิดที่สยามดิใช่ใช่ก็สามารถไปซื้อกันได้แต่ต้องเร็วหน่อยเพราะว่าพอด้วยความพิเศษเนี่ยอาจจะหมดเร็ว
ใช่แล้ว
ใช่อย่างผมอันนี้ถ้าใครอยากได้ใหญ่หน่อยอันนี้จะเป็นรุ่นเลนนะครับ เห็นไหม
เอามือบางหลังคุณสะท้อน
ครับผม
ถัดมาคู่แฟชั่นไอคอนค่ะคุณฟอร์ทู
แฟชั่นไอคอนเลยเหรอ
ใช่เรา
ใครอยากไปตรงกลางเลยค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
ขอแยกคู่กันนะครับ
ให้คุณที่สื่อ
ครับ ครับยังไงนะครับ
present สินค้าที่อยู่ในตัว
อ๋อ นี่นะฮะของผมก็เป็นรุ่นเรนนะครับใช่ก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยแล้วกันสามารถแบบที่พี่เตบอกเลยก็สามารถ match ได้ทุกลุคนะพี่เตเนาะใช่แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบเขามาอยู่ที่ไทยแล้วไม่ต้องแบบสั่ง pre ไปโดนโกงอะไรกันแล้วก็มาที่
ความในใจกันอยู่
มาที่แบงคอกเราได้แล้วนะครับ
เรื่องเสียแล้ว
โตขึ้นศาลไปฟ้องร้องกัน
ดีใจมากๆเพราะว่าตอนแรกก็เข้าใจเหมือนพี่เตว่าแบรนด์นี้เป็นของผู้หญิงแต่ว่าโอเคมันยูนิเซ็กผู้ชายก็ใช้ได้ผู้ชายก็มาใช้กันเยอะนะครับแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานเย่
ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันหมด
เหมือนกันเหมือนกันครับ
ปิดท้าย
ทุกคน move มาทางขวาครับ move มาทางขวา
ลีกหน่อย
ต้องเฉียบต้องเฉียบนะพวกเราต้องเฉียบปิดท้ายนะ
ผมก็คาดหวังเหมือนกันอยากให้พี่เกณฑ์พูดก่อนดีกว่า
พูดอะไรพี่ก็ถามว่าอะไรนะครับ
แฟชั่นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อรู้สึกดีครับเพราะว่าผมใช้รุ่นเบฟครับในผู้ชายสามารถห้อยได้เหมือนกันสะพายได้เหมือนกันเท่มากนะ Glossy Black นะครับวันนี้
Glossy Black
Glossy Black ไอ้ไซส์ M จริงๆมี <laughs> จริงๆมีไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วย สามารถพกของใส่ของได้มากมายเลยนะครับใช่แล้วของคุณอินล่ะครับ
ของผมใช้เป็นรุ่น Luke ครับผมสี grey
รุ่นอะไรนะ
Luke L U K E
เฮ้ย same as me เลยนะ
เป็น Cube Pattern Design ครับ
อ้าวไม่ใช่แบบข้าวหลามตัดแล้วเหรอ
Cube Pattern Design
โอเค
แอบถามคุณอินนิดนึงครับเรายังมั่นใจอยู่ใช่ไหมครับว่าเราเป็นคนไทยคนแรกจริง ๆ ที่ได้คือเราไม่ได้มีประเด็นกับคุณเจใช่ไหมครับที่เขา
เราข้าม
ผมเป็น
เราข้าม
ผู้ชายไทยคนแรกครับ
ผู้ชายคนแรก
ใช่แล้วเขาก็เป็นผู้หญิงคนแรก
โอเค
ที่ใช้คารินครับ
ใครจะสรุปว่าจะ
เดี๋ยวคุณเต
นิวดีกว่าครับนิวจะพูดจารู้
ได้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ด้วย
ก็คือคาดหวังที่
ใครที่
เดี๋ยวคุณนิวจะสรุปให้เป็น3ภาษานะครับ
สวยนะคุณนิวผมจะพูดสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ
ว่าอันไหนคือรุ่นใหม่อันไหนคือรุ่นใหม่
อันไหนคือรุ่นใหม่รุ่นของผมเนี่ยลุคเป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่ของเตก็รุ่นใหม่
แล้วของบุ๊กอ่ะ
แต่ไม่ใช่กระเป๋านะหมายถึงคน
พี่เตเรื่องพี่เต
ไม่เอามันไม่ใช่ นี่เลน
เลนครับผมก็คือรุ่นใหม่ทั้งหมดเนี่ยสามารถหาซื้อได้นะครับผมที่สยาม Discovery ครับผม แล้วก็ตอนนี้จะมีเปิดสาขาใหม่ด้วยแต่ต้องติดตามว่าที่ไหน
ไม่ต้องไปถึงอินชอนแล้ว
ไม่ต้องไปถึงอินชอนครับผม
ไม่ต้องโดนหลอกแล้วสคบไม่ต้องเข้า
ใช่
ความในใจของบุ๊กกับน้ำตาลขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
insert ค่ะอ่ะยืนสวยๆยืนสวยๆ insert ค่ะ